มีเรื่อง เพลงจะพูดให้ฟังมีเรื่องหนึ่ง มี นักแต่งเพลงผู้หญิงรุ่นน้องหลายปีอะ เกือบจะเป็นรุ่นลูกผมนั่นแหละ ชื่อกุ้งมั้งถ้าจำไม่ผิดทุกคนคนเหนือ คนเหนือก็เขียนเพลงแล้วก็เอาเข้าไป แก้เพลงประมาณ 3-4 ครั้งไม่ผ่านพอดีผมรู้สึกจะเดินออกมาจากห้อง ประชุมที่ตึกแกรมมี่อะที่พูดมาในยุคที่แกรมมี่โกลด์ กุ้งมันเลยเข้ามาถามมาเสด็จผมนะ พี่อ๋อนดูสิ ผมแก้ 3-4 ครั้งยังไม่ผ่านเลย แก้อะไรแก้เพลง ก็เอามาดูเนื้อผมก็ อ่านเนื้อแล้วก็มีดินสอนะ ผมก็ขีดวงกลมปั๊บผมก็เขียนคำใหม่ปั๊บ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 นับคำเขียนนะปั๊บปั๊บปั๊บก็บอกอ่ะลองไปดูอุ้ยทำไมพี่เขียนง่ายอย่างนี้ บอกเอ้าไม่รู้สิ เอาไปดูสิเขาก็วิ่งเข้าไป สักพักวิ่งออกมาเว้ยพี่อ๋อนขอบคุณมากค่ะผ่านแล้วมันผ่านได้ไง ง่ายๆอ่ะก็ใช่นี่ ก็หนูไปคิดมากไง เขาคิดง่ายๆเพลงยังไปคิดมากไงเรื่องที่เราคิดมันถูกแล้วไงแต่ทีนี้ให้มาเรียงคำที่มันอะไรที่มันดีอ่ะหาคำสวยๆแหละ ไม่ใช่ว่าเราจะไปเขียนยากจนทีโอ้โห ผมอ่านดูผมรู้ว่ามันยากเลยคือมันตั้งใจเขียนเกินอ่ะประดิษฐ์คำเกินนี่บางเรื่องนะบางเพลงอ่ะไม่ต้องประดิษฐ์คำหรอก ซื่อๆตรงๆมันก็โดนใจเหมือนที่ผม เขียนเพลงอันนั้นกับทีมงานผมนะทีมงานน่าจะเป็นซอยร่วมมิตรหรืออะไรนี่แหละเพลงของพีกับพับอ่ะพีสะเดิดนะ น้องพับ รุ่น ครูเพลง3คนเขาแก้เขียนมาก็แก้แล้วแก้อีกไม่ผ่านอ่ะผมเข้าไปวันนั้นก็ เข้าไปคุยอ่ะบ้านรู้สึกจะเป็นบ้านอาจารย์ไพรัชชุรัตน์ลูกพี่ผมเอง พวกนี้เห็นผมไปก็โอ้โหอาจารย์กวางนี่เห็นนี่อยู่เฮ้ยไอ้อ่อนไอ้อ่อนจะมีรู้สึกจะมีอาจารย์กวางคนที่เขียนเพลงรักเธอประเทศไทยน่ะชื่อจริงแกชื่ออะไรนะ แล้วก็จะมีอาจารย์หลุยท่าสลาแล้วก็จะมีอาจารย์ไพรัชชูรัตน์ เขาจะเขียนกัน3คน ก็มีผมเนี่ยเข้าไปแจมด้วย ผมก็ดูเขาเขียนดนตรีก็มาผมก็ออกมาผมก็มาแก้เลยเขียนเลย คือน่าจะเป็นเพลงพี่ครับอะไรนี่แหละผมอยากรู้คำอีสานนี่ผมจำไม่ได้หรอกผมเขียนเร็วมาก ผมก็นับคำเขียนนั่นแหละเขามาดูเพราะเขาก็เขียนมาดีนะพี่ครับพี่ครับผมอยากรู้คำอีสานพี่เป็นอาจารย์สอนคำอีสานนะครับเขาก็พูดกันมานะ มาถึงนี่มันท่อนสุดท้ายน่ะ ที่เขาเขียนไม่ผ่านน่ะ ผมก็มาเขียน คอมพิวเตอร์เรียกว่าอะไร คอมพิวเตอร์ก็เอิ้นคอมพิวเตอร์ แฮมเบอร์เกอร์เรียกว่าอะไร แฮมเบอร์เกอร์เอิ้นคือกันได้ แล้วพิซซ่าเขาเรียกอะไร โอ้ย พิซซ่าก็เรียกพิซซ่าไง จะสิทำร้ายอ้ายนี่หนหวย แล้วหนหวยแปลว่าอะไร หนหวยหลายก็อ้ายนี่รำคาญ เด้อน้องเด้อ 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 ครับ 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 นั่นแหละพีสะเดิดกัน ก็ผมก็เขียนอย่างนี้ อาจารย์เขาก็บอกกัน ทั้งอาจารย์หลุยส์กับอาจารย์ไพรัตน์ ก็แกหัวเราะ <laughs> เขียนง่ายเลย แกบอก เขาคิดจะตายก็คิดไม่ออก <laughs> อาจารย์กับอาจารย์กวางบอก ผ่านอ่อนผ่าน กูเชื่อมือมึง เพลงนี้ก็เข้าที่ประชุม ที่แกรมมี่ แต่ไม่ใช่แกรมมี่โททำนะ น่าจะเป็นบริษัทของพี่ดี้ นิติพงษ์ หอนาค เขาก็เรียกเลย เขาเรียกบอก เฮ้ย ใครเขียนไว้ มึงมาเข้าหน่อย มาประชุมหน่อย เขาเรียกไปอีกชั้นหนึ่ง อาจารย์กวางก็เรียกผมไป ไปนั่งคุย คุยกับพี่ดี้ นิติพงษ์ หอนาค ไปถึงก็หวัดดี ไอดอลผมอยู่แล้ว <laughs> ผมก็ไปยกมือไหว้ อาจารย์กวางเขาเพื่อนกันนี่ กับอาจารย์ดี้เขาก็กูมึงเลย เฮ้ย นี่ไง ไอ้อ๋อนเนี่ย เขาบอก นี่ ไอ้อ๋อนเนี่ย มันเป็นคนเขียนท่อนนี้ เขาก็ถามเนาะ พี่ดี้ก็ถามนะ แกนิ่งมาก พี่อยากทราบว่า คิดอะไรอะ ทำไมเขียนตัวนี้แล้วมา ทำไมต้องมาเพิ่มดนตรีเขาอีก เขาทำดนตรีมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวตรงเนี้ยก็ ผมบอก ไม่รู้สิครับ มันก็เป็นแค่มิดี้ แล้วก็ยืดดนตรีออกมาได้ บ้านผมมันยังไม่ได้กลิ่นปลาร้าน่ะ ที่ดนตรีมันยังไม่ถึงอ่ะ แกมองหน้าเว้ย มันก็ มึงเล่นดนตรีเป็นเหรอ ประมาณนั้นน่ะ มันก็บอกมันยังไม่ถึง แค่ยืดมานิดเดียวพี่ แล้วคิดยังไงกับที่เขียนออกมาอย่างนี้ ไม่ต้องอะไรเลยนะ ผมว่ามันซื่อ มันง่ายดีนะครับ ผมเห็นเขาเขียนมาแล้วมันก็คือ มันเป็นการทับศัพท์นะครับ ทับศัพท์ เพราะคำอีสานเราก็เรียกเหมือนภาคกลางเรียกเหมือนฝรั่งได้ <laughs> แกหัวเราะนะ หัวเราะเหมือนอะไรเลย แกดีใจ กูชอบอะ กูชอบ แกบอก กูชอบ ไอ้คอมพิวเตอร์เรียกว่าอะไร คอมพิวเตอร์เรียกคอมพิวเตอร์ แฮมเบอร์เกอร์เรียกว่าอะไร กูชอบทั้งท่อนเลยนะท่อนนี้ นั่นแหละคือที่มาของเพลงครับครับอะแหละ ผมจำไม่ได้หรอก ผมก็ยังแบบ อาจารย์กวางมองหน้า กูว่าแล้ว มึงต้องผ่าน เออ เขาบอกนะ ทีนี้ เออ มึงรู้ไหม นี่ ไอ้อ๋อนนี่มันเป็นนักเขียนขายหัวเราะนะ ฮะ ก็ตกใจ อ่ะ ขายหัวเราะเหรอ อ๋อนออกแล้วเหรอ พี่ดี้รู้จักอีก <laughs> โอ้ย ขอบคุณมากครับผม <laughs> นั่นคือที่มาของเพลง ขอบคุณครับ ฟังกันจบ